มีเรื่องของผลงานศิลปะจากบัณฑิตของเชียงใหม่นะครับ ครอบครัวเนี่ยเป็นชาวนาแล้วก็บอกว่าปีนี้ โครงการรับจำนำข้าวทำพิษไม่มีเงิน เดือดร้อนไปรับปริญญายังไม่มีเงินเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ในฐานะที่เรียนคณะที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเนี่ยนะครับ ก็เลยสร้างผลงานขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ใช้ชื่อว่าศัตรูของชาวนาเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เป็นผลงานของนายเฉลิมพรอ้วนโพกลาง เป็นบัณฑิตจากทางคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ตอนนี้เป็นสัปเหร่อวัดลาดค้าวอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ผ่านมาก็เคยสร้างผลงานศิลปะอะไรมาหลายอย่างได้รับรางวัลด้วย ตอนนี้ <coughs> มีชิ้นใหม่ล่าสุด บอกว่าจินตนาการมาจากปัญหาที่เกิดจากโครงการรับจำนำข้าวที่กำลังสร้างผลกระทบ แล้วก็ทำให้ชาวนาทั่วประเทศ เดือดร้อน รวมไปถึงชาวนาที่นครสวรรค์และครอบครัวของตัวเอง โดยตรงเป็นชาวนาเหมือนกันไม่มีเงินนะครับ ปีนี้ข้าวออกมาน้อย ขายก็น้อย ขายแล้วยังไม่มีเงินใช้อีก จะไปรับปริญญาก็ไม่มีเงิน ก็เลยอยากจะสร้างผลงานศิลปะสื่อผสมชิ้นหนึ่ง เพื่อระบายความรู้สึกระบายอารมณ์ เป็นการสะท้อนความทุกข์ของชาวนาให้รัฐบาลได้รับทราบนะครับ ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าศัตรูชาวนาใช้โครงสร้างหลัก เป็นรูปตัวปู เพราะว่าเป็นศัตรูของชาวนาโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกัดกินต้นข้าวตั้งแต่ต้นอ่อนกระทั่งโตเต็มวัย เลือกวัสดุอุปกรณ์ อันนี้อาจจะต้อง ภาษาวัยรุ่นคือมโนนิดนึงให้เป็น <laughs> ตัวปูนะครับเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยให้เป็นรูปปูนะครับ เลือกวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับชาวนาทั้งหมดมาสะท้อนกระสอบป่านกระสอบป่านเป็นที่เก็บข้าวของชาวนานำมาขึงให้เป็นตัวปู แล้วก็ใช้ฟางข้าวมาทำเป็นก้ามปู มีผ้าขาวม้าประกอบด้วย ส่วนก้ามปูอีกฝั่งหนึ่งเป็นลักษณะปูที่งับฟางข้าวเข้าไปในปาก มีงอบมีเคียวเกี่ยวข้าว อยู่ที่ใต้กระดองปู แล้วก็มีเงินรวมอยู่ในท้องของปูด้วย คือบอกว่าไม่ได้ต้องการที่จะโจมตีรัฐบาล แต่ว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ตั้งใจเลยนะครับว่าอยากจะนำผลงานชิ้นนี้ที่ชื่อว่าศัตรูของชาวนา มาแสดงที่กรุงเทพมหานคร แต่ความอยากต้องแพ้ความกลัว กลัวว่าถ้าเกิดนำมาจริงทั้งตัวเองและผลงานอาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกต่อไปนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงกับลูกกระสุนปืนจากการต่อต้านของคนหลาย ๆ กลุ่ม เดี๋ยวขอดูความเหมาะสมก่อน